ใช้ตะโดนนะ
นั่นละ
หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
บักไปบักไปอยู่ไส
มันสิได้ไหน เขาซื้อไว้ใส่ก็ห้อง ห้องไปรับจ้าง
เอาอะไรดอก
เอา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 กันมาตอนแรกไหม เอามาตอนแรกก็คือ
ตาถ้า ถ้าลุงออกรถอัดเฟียงนี่ตาสิเฮ็ดได้บ่
เอาเลยบ่
มันได้เงินดีลูกเรียน
เฮ้ยอีหยังนี่เอกอีหยังนี่
มันต้องมีหม้องเก็บโกดังเก็บ
เอกอีหยังนี่
มันบ่ได้โกดังเก็บ
ตับหวานตับหวาน
โกดังเก็บ แล้วก็หก
มาเฮา
เอ้ย
ล้อเก็บ รถ
เอ้ย
มันประกอบกันหลายอย่างดิ
สิเอาเมียสิออกไหม
บ่ยากดอก
โอ้ไผ่คิวมันจะมาเนี่ย
หกล้อคันละบ่กี่บาทซุมื้อนี้มือสองเขาบ่ต้องไปเอาใหม่คือ
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นสุขผักเนาะ
เขา
คุณนายเว้ย
ก็อยู่ประมาณสามแสนมั้งของคูโบต้า
มานำเด็กน้อยมัน
เฮ้ย
หูแบบก็ต้องได้รับรู้
ข้อยบ่เอาผู้เฒ่ามานำก็ยังว่า
สุดๆครับสุดๆครับ แซ่บบ่เอกแซ่บบ่แซ่บบ่
มาก็สิมาเว้านั่นเว้านี่
เอาลูกกูกินกัน
หงุดหงิด
เอาลูกกูกัน
หงุดหงิดไหม
ใหญ่มาตอนนี้
ทราบ เอาใส่ปากบัดนี้
พอแล้ว
พาตอนเข้าปากห้องอ้าปากร่วมคลิปเรื่องบัดนี้
เออจะเป็นสุขผักเนาะ
อ้าเออ
เฮ้ย
ปอบเลย
เอาสูงๆเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
นี่ ดีไหม
แล้วบินออกง่ายๆกว้างๆไหม
เอ๊ะ แล้วพี่ลองอ้าปาก